ผลงานที่อัดแน่นไปด้วยพลังศิลป์นะคะสื่อสารถึงสันติภาพและความเป็นธรรมทำให้ธีรวัฒน์ มูลวิไลศิลปินนักการละครผู้มากความสามารถได้รับรางวัลปีติศิลป์สันติธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากสถาบันปรีดีพนมยงค์ซึ่งมอบให้กับนักศิลปะวัฒนธรรมผู้มีผลงานดีเด่นด้านสันติภาพประชาธิปไตยและความเป็นธรรมค่ะ
จะยิ่งขยายใหญ่ขึ้น ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง
ตัวละครอาจจะเปลี่ยนผู้เล่นแต่โครงสร้างความบิดเบี้ยวยังคงเหมือนเดิมหากทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโดยใช้ศิลปะเป็นตัวกลางสื่อสารความคิดสู่ผู้คนแนวคิดที่เป็นแรงใจในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะตลอด สิบห้า ปีของธีรวัฒน์ มูลวิไลศิลปินนักการละครผู้ใช้ศิลปะการแสดงสื่อสารให้เห็นถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำช่อฉนและเอาเปรียบระหว่างมนุษย์ผลงานของเขาจึงเต็มไปด้วยเจตนารมณ์ให้ผู้ชมตระหนักรู้ไตร่ตรองและเกิดสำนึกในความเท่าเทียมด้วยเหตุนี้เขาจึงได้รับเลือกให้เป็นผู้รับรางวัลปีติศิลป์สันติธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากสถาบันปรีดีพนมยงค์ในฐานะนักศิลปะวัฒนธรรมผู้มีผลงานดีเด่นด้านสันติภาพประชาธิปไตยและความเป็นธรรม
ผลงานเขาเข้าข่ายหนึ่งเป็นความร่วมสมัยของการนำศิลปะหลายประเภทมาทำออกมาเป็นตัวชิ้นงานศิลปะวัฒนธรรมสองเนื้อหาแก่นแกนเป็นเรื่องสันติภาพสันติธรรมแล้วก็เดินในแนวทางนี้มาตลอดชัดเจนตลอดชั่วชีวิตที่เขาโดดเข้ามาอยู่ในวงการศิลปะวัฒนธรรมก็ถือว่ารางวัลเป็นเกียรติสูงสุดแล้วก็มองการทำงานทั้งชีวิตไม่ได้มอบให้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งเหมือนการประกวดไม่ใช่
ความถูกต้องความอยุติธรรมเราจะทำยังไงก็ต้องทำให้เห็นว่ามีคนหนึ่งกระทำกับอีกคนหนึ่งในเชิง action ซึ่งมันจะทำให้คนดูแบบว่าเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับซึ่งมันเรื่องบางเรื่องเรื่องมันไม่ใช่มีเวลาไงฮะเออเรื่องบางเรื่องมันสะสมอยู่ในบ้านเรามานานดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงแค่ณปัจจุบันนี้ผมกำลังพูดถึงที่ผ่านมาแต่ก็หวังว่าผมจะมีทางออกให้กับอนาคต
รางวัลปีติศิลป์สันติธรรมเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติที่มอบให้แก่นักศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยไม่จำกัดประเภทที่มีการสร้างสรรค์งานต่อเนื่องไม่น้อยกว่า สิบ ปีและมีผลงานแสดงเป็นที่ยอมรับของสาธารณชน